ผู้ปกครองครับท่านใดที่เป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน นเนนวแหวน 4829 กรุงเทพมหานครนะครับที่จอดอยู่โรงแรมกรุณาเลื่อนรถด้วยนะครับนเนนวแหวน 4829 กรุงเทพมหานครนะครับเอาละครับนักแสดงพร้อมหรือยัง เอามือจับเอวไว้ เอาละขอเสียงปรบมือกับการแสดง1/1ครับต้มยำลำซิ่งครับ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ
เศร้าทำไมล่ะ ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าสิพามวน มาเป็นหุ้นส่วนความสุขล้วนๆความสุขล้วนๆม่วนใจงามๆ
ปรุงรสชาติชีวิตให้แซ่บจี๊ดๆในทุกอย่าง แซ่บคือกินต้ม
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
มวนคือฟังลำซิง
ลิงติงลิงติงลิงติงฟังลำซิ่งให้ใจมันลอย
ลงตรงลงโตลงตรงอายอยากชวนน้องสาวมาซิง
มันโลกมัน
ผสมชีวิตให้มันเงียบนิ่งให้มวนคือฟังลำซิง
ให้แซ่บคือกินต้มยำเด้อค่ะเด้อ
เอาละนี่พากันยาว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 ก่อนให้มวนที่สุดพากันหลุดจากความเหงาห่างเงาความกลุ่มมันรวมกลุ่มข้ามหัวกันมวนเกินล้วนแห่งสิ่งแห่งซอย
ซอยพี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟัง
หันหน้ามาได้แล้วลูก
สาวสำน้อยก็รู้จักสุตา
สอง
มาเห็นชมผู้อารยา มาเห็นชมผู้อารยา มีบ่เลยนะแต่มาต้องนำทาง อ้าวจังซี่ก็ว่าซอย
ไปเด้อ ต้มยำลำซิ่ง ต้องแซ่บจริงๆต้องแซ่บจริงๆชีวิตเรา เลิกคบความเศร้า เปลืองใจเปล่าๆเปลืองใจเปล่าๆเราไม่ทำ
ปรุงรสชาติชีวิตให้แซ่บให้กินให้ทุกอย่าง ให้แซ่บคือกินต้มยำ
หมดฟังลำซิ่ง
ลิงติงลิงติงลิงติงสาวลำซิ่งใจมันลง
ลงตรงลงโตลงตรงอายอยากชวนน้องสาวมาซิ่ง
เบิ่งโลก
ผสมชีวิตให้มันละมุนให้ม่วนคือฟังลำซิ่ง
ให้แซ่บคือกินต้มยำ
เอาละนี่พากันยาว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 ก่อนให้ม่วน พากันหลุดจากความเหงาห่างเงาความกลุ่มเมื่อกลุ่มฟังรวมกันมวนเซินล้วนแห่งสิ่งแห่งซอย
พี่น้องฟังซอย ซอยซอยพี่น้องฟังซอยสาวสำน้อยต้องจักสุดใจ บัดมาเห็นชมพู่อารยา บัดมาเห็นชมพู่อารยา มีบ่เรดานางเอกละครหลังข่าว เอาจังสีจังว่าซอยจักหน่อยจังซอยอีกขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
การนานเด้อ
เอาละครับน่ารักมากอ่ะเชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลย ผู้หญิงมาด้านหน้าเลยครับนั่งถ่ายรูปก่อนผู้หญิงถ่ายรูปหน่อยผู้หญิงนั่งลงค่ะชุดนี้